เนี่ยขณะนี้มาที่เซินเจิ้นโกลจิวเวลรี่ ของเมือง Guilin นะครับ นี่จะเห็นภาพ ฝาผนัง ที่ก็มีการถ่ายรูป ขณะนี้กำลังพากรุ๊ปทัวร์ บรรยาย ผู้หญิงนี่ชอบมากเลยฮะจิวเวลรี่ นะดูอาแหวว ชอบดูใช่ไหมฮะ ชอบดูแต่ได้เงินจากกระเป๋าเราค่อนข้างยากนะ
ถ้ามีคนซื้อให้ยินดีค่ะ
มีคนซื้อให้ใช่ไหมอ้าวคุณหมอว่าไงคุณหมอ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเลือกยี่ห้อนี้นะคะมันมีรับรองคุณภาพแล้วก็ราคาก็ไม่
นี่จะเห็นว่า มุกสวยมากครับ ราคาบอกก็บอก
แล้วก็ตรงนี้
ไม่บอก
ไอ้คุณหนูนะคะ
ราคาเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้คือผลิตเองแล้วก็ขายเอง แล้วก็มีโรงงานของตัวเองด้วย แล้วก็ ไม่ต้อง
商场的进场费。
ไม่ต้องผ่านห้างสภาสินค้าไม่ต้องจ่ายเงินให้ห้างสภาสินค้าแล้วก็ไม่ต้องฝ่ายที่สามด้วยก็เลยราคามันก็จะ ลงมาอีก
我们今天都是以5000件的批发的价格批发给
พระโฉมเป็นไงสวยไหมมุก
เขาบอกว่า
สวยมาก
มุกทอง
ราคาไม่บอก เขียนเป็นภาษาจีน
มุกเลี้ยง
มุกเลี้ยงเหรอ
陈长松นะคะ
ชั้นสอง
陈长松
นี่จะเห็นว่าโอ้โหมุก เยอะแยะ นี่มุกดำมุกดำ ราคาภาษาจีน เอาไป ถ่ายพนักงานต้อนรับ วิดีโอ ดูชุดเขาเหมือนแอร์โฮสเตส เหมือนแอร์โฮสเตส โอ้โหนางแบบสวยมาก